สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่มาร์คต้วนอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็ขอมารีวิวนะคะ การไปงานที่ไอคอนสยามหน่อยนะคะ งาน Special Press Conference นะคะ ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ 7-8 โมงนะคะ พอ 10 โมงเนี่ยเขาก็เรียกคิวเข้าไปนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ ก็มีการตรวจแอปวันสยาม แล้วก็มีการตรวจบัตรประชาชนด้วยนะคะ ซึ่ง wristband นะคะที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นสีส้มนะคะสำหรับโซน 2B นะคะ ก็คือเป็นรอบแรกของวันที่ 31 ก่อนนะคะเขาจะมีการแบ่งสีของ wristband ตามแต่ละโซนแต่ละเวลาด้วยนะคะ รับ wristband เสร็จปุ๊บก็มีน้ำนะคะ มีขนมนะคะ แล้วก็มีการ์ดของมาร์คต้วนนะคะ เป็นการ์ด Happy New Year นะคะ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ารอบเย็นนะคะ รอบเขาดาวเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงนะคะ จะไม่ใช่ลายนี้นะคะ พอตกบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ ก็เริ่มเรียกคิวแล้วค่ะ แอดได้คิวที่ 611 นะคะ ก็เริ่ม run คิว แล้วก็ให้เข้าไปด้านในนะคะ ที่ลาน 2B นะคะ ก็เข้าไปก็จะเป็นชั้น 2 ของไอคอนสยามนะคะ ก็จะนั่งรอก่อน อันนี้คือเข้าไปตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ก็คือเข้าไปข้างในแล้วนะคะ บ่ายโมงครึ่งก็รอไปอยู่ 2-3 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึง 4 โมงนะ ส่วนรูปนี้นะคะ ก็จะให้ดูนะคะว่ามาร์คต้วนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็อากาเซ่ตรงไหนนะคะ ตรงที่วงกลมไว้นะคะ ตรงนั้นคือส่วนที่มาร์คต้วนแถลงข่าวอยู่นะคะ แล้วก็อากาเซ่เนี่ยก็อยู่ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นคนละชั้นกันนะคะ พอ 4 โมงนะคะ ก็เริ่มแถลงข่าวแล้วค่ะ ก็อากาเซ่นะคะ ก็ได้ดูแต่จอนะคะ ก็คือดูจอข้างบนนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงหน้ามาร์คต้วนนะคะ ตรงนั้นจะมีแค่ผู้สื่อข่าว ก็ต้องบอกว่าภาพเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นจอกลางแจ้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเสียงค่ะ เสียงก็ไม่ได้ยินค่ะ ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรกันนะคะ บางครั้งก็ได้ยิน บางครั้งก็ไม่ได้ยินนะคะ ยิ่งไมค์ของมาร์คต้วนเนี่ยเบามาก และตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่มาร์คต้วนเดินออกมาหาอากาเซ่แล้วค่ะ ลุ้นมากเลย จะเห็นไหม เราจะเห็นไหมนะ มาร์คต้วนนะคะ เขาก็ยืนอยู่บน stand นะคะ ที่สูง 3 ชั้นนะคะ คือสูงเท่ารั้วขอบข้างบนเลยนะคะ ก็คือ พวกเรานั่งลงอยู่นะ เนี่ย แล้วดูนะคะ พอจังหวะที่มาร์คต้วนทำหัวใจ แอนก็ทำหัวใจนะ ทำ mini heart ให้ เนี่ย คือมันไม่เห็นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เราซูมอยู่แล้วมือมันได้แค่เนี้ย มันเห็นแค่เนี้ย เสียดายมากเลย แล้วเนี่ยค่ะ มีความโค้ง 90 องศาให้อากาเซ่ด้วยนะคะ สุดยอดมาก
X Mark Tuan แล้วนะครับ
จังหวะนี้เลยค่ะ ทุกคนคะ แอดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ อยู่ตรงหลังมาร์คต้วนเลยค่ะ ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลเลยค่ะ ใส่เสื้อสีขาวแขน4ส่วน5ส่วนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ชูมือถือนี่คือสุดมือเลย แล้วพอมาร์คต้วนย้ายมาจุดนี้นะคะ ยิ่งใกล้เข้ามาใหญ่อีกเลยค่ะ ใกล้มากเลยค่ะ ไม่เกิน3เมตรแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวผมนับ 3 2 1 แล้วไอคอนสยาม X Mark Tuan นะครับพร้อม 3 2 1 ทุกคนฮะอีกรอบ 3 2 1
ตอนนี้นะคะก็เดินกลับแล้วนะคะ เดินกลับไปตรงที่แถลงข่าวนะคะ ที่เดินขึ้นมานะคะ แล้วลองสังเกตดูนะคะ เห็นอะไรไหมคะ นี่ค่ะ มีคนเล่นกล้องค่ะ เป็นเด็กมาร์คต้วนนะคะ เด็กชายมาร์คต้วน3ขวบเล่นกับกล้องนะคะ กล้องของทางไอคอนสยามนะคะ แล้วขึ้นจออย่างนี้เลยค่ะ เห็นชัดแจ๋วเลยนะ
สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้เราแพ้แน่นอน
แล้วพอตกเย็นนะคะ ช่วง6โมงทุ่มหนึ่งนะคะ แอดก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีช่องทางว่าแบบเอ้ยเราจะไปเกาะกระจกดูตรงไหนได้บ้าง ก็สรุปว่าขึ้นไปชั้น4นะคะ ตรงหลังช็อปทูนะคะ ก็ดูว่ามันพอจะเห็นไหม แต่ว่าเขาไม่ให้อยู่นะคะ เขาไล่ลงตั้งแต่1ทุ่มแล้วค่ะ สรุปก็กลับมาดูที่บ้านนะคะ ตามแผนเดิมเลยค่ะ กลับมาดูผ่านหน้าจอค่ะ ทีมหน้าจอเหมือนคนอื่นๆเลยนะคะ ก็งานนี้นะคะ มาร์คต้วนเนี่ยก็มีเวลาร้องแค่ 40 นาทีนะคะ เพราะว่าเริ่ม late นิดนึงนะ จากที่เขาดาวนะคะ จากเดิมเนี่ย plan จะขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืน 10 นะ ก็กลายเป็นขึ้นตอนเที่ยงคืน 20 นะคะ ร้องจบตอนตีหนึ่ง run ทั้งหมด 11 เพลงนะคะ ก็ไล่ตั้งแต่ Lonely เลยนะ Change Up แล้วก็ At My Low และเพลงสุดท้ายนะคะ I Miss You So Much นะคะ เพลงแรกนะคะ ก็เดินออกมาหล่อๆเลยค่ะ ใส่เสื้อ See Through นะคะ ถึงจะตัวยาวนะคะ แต่ว่าเวลาเต้นเนี่ยมันก็สะบัดขึ้นได้ แล้วก็กางเกงหนังเนี่ยสะท้อนตามาก
Two bottles for myself. I know it's bad for my health, but I got nobody else to share. Throw pictures off the shelf. No, I don't want any help. Sometimes I wish Nobody cares. One breath, two left inside of me, three shots. I take 'em silently, 4 o'clock. These lights are blinding me now. I like it better when I'm lonely, lonely, all alone. I never needed you to hold me, hold me, keep me close. And you know I gave you everything. Then you went and said to me that you like it better lonely, lonely, all alone. It's easier this way. I find a way to escape the evil thoughts inside my head. One breath, two left inside of me, three shots. I take 'em silently, 4 o'clock. These lights are blinding me now.
มาถึงเพลงที่ 2 นะคะ Change Up นะคะ ลายของเสื้อแดนเซอร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าคล้ายมาก คุ้นจริงๆ เหมือนเสื้อตัวนี้เลยค่ะ เสื้อที่มาร์คต้วนใส่โปรโมทนะคะ ยิ่งพอ stage เปิดไฟสีฟ้าๆนะคะ โอ้โห คล้ายเลยค่ะ คล้ายจริงๆ
And I know that can't go back. This is what's supposed to be, supposed to be. 'Cause I got what you need. This is my destiny. And I won't change up. No, I won't change. 'Cause I got what you need. This is my destiny. And I won't change up. No, I won't change. Won't change up, change up. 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 Won't change up for me. Won't change up, change up. Won't change up, change up. Won't change up, change up. Won't change up for me. I sink down way into the floor. You pull me up, but I'm too far. You hold my hand, but we both know there's no escape. I've never been this low. Don't wanna show on my face. The highs never last long. They disappear in a day. But I can feel your pulse from 20 planets away. So when I'm at my low, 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 I know you'll make it okay. Do you really like me? I'll never know. When we're talking, no, it doesn't feel like we're close. We've known each other forever, so I'm so confused, don't know the truth. I'm so exhausted from these walls around me. My friends are Toxic, but they still make me happy. And I wonder if they feeling the same thing. Is it a disguise? Are we all just faking? I'm so exhausted from these walls around me.
สวัสดีครับ Thailand. Happy New Year's. My name is Mark. Mark ครับ How was the fireworks? Did you guys enjoy it? It's very hot right now. <laughs> Thank you everybody for coming out tonight. I hope you guys have an amazing 2023. And I really hope to see you guys again soon. I want to thank Icon Siam for bringing me out. And I hope you guys enjoy the performance tonight. You guys ready to have more fun? I'm going to drink some water real quick.
มาร์คต้วนเนี่ยค่ะยังคงเกรงใจแฟนคลับเหมือนเดิมนะคะ จะดื่มน้ำจะอะไรก็จะใช้คำว่า real quick นะคะ ซึ่งแปลว่าแป๊บเดียวรวดเร็วว่องไวนะคะ ก็รีบๆดื่มนะคะ
We got fans up there too. Second floor. Hello. First floor, make some noise. Yeah. Okay. I'm not going to talk too much. We're going to go on to the next song. If you guys know it, you guys can sing along with me. Let's go.
Back off a minute, I need to be alone just to breathe. I try to hold it, somehow it doesn't do anything. It's hopeless. You come around and close my lips for you. You leave and I could finally let loose. I never really knew that we would end up this way. Usually don't know how to handle these things, but I'm trying my best, can't you tell? One last breath in me. I know you wanna take it away. You got your hands around my throat, so I only breathe when I'm alone. There's none left in me. You don't really care either way. It's hard to inhale when you're too close, so I only breathe when I'm alone. Ooh, and it's hard for me to say this, but I'm still broken. I guess it wasn't love, it never was. You're too Fucked up. I'm still broken. I guess it wasn't love. It never was. You're too fucked up. I'm still broken. I guess it wasn't. I know I can be self-centered. It doesn't mean I love myself. And I don't even have to wonder if I was stranded out, I know that you'd help. Sometimes I think about you and I together. And maybe I know the truth is I was wrong. I never wanted to lose it all forever. I guess we never really get just what we want. And I know I was selfish. I know you were perfect. I know you ain't never coming back and I deserve it. I know you had questions. I left you out hanging. I wish I had one more chance to fix all the mistakes. Oh, I know I was
Come on. Let's go. Hey. Thailand, you guys having fun?
And it sucks when I get what I want, but the feelings are gone out the door. Ain't nobody been calling me as of lately. They got me thinking the people around me hate me. And I've always felt like I'm so hard to love, hard to touch, hard to hold, hard to trust, hard to love. So hard to love, I'm so They say nothing lasts forever, but baby you deserve better. I'm so sick of hearing everything is fine. I got a voice in my mind saying, wish I could.
More. 'Cause you gave me everything. Wish I wasn't torn from leaving and staying, babe. Hate to feel this way. Hope you believe what I'm saying. Wish I could've done more. Wish I could've done more. Wish I could've done more.
Come on.
Wish I could've done more.
Okay. I want to introduce you guys to the band. We got Eric. Make some noise for Eric. Make some noise for Dan. We got Ken. This is Bao. We got Hop, Hop, and we got Ben. And you guys make some noise for yourselves one time. This is my first time performing in Thailand for New Year's, and I had so much fun with you guys. I hope you guys had fun. And I think there are a couple more performers after me, so hope you guys enjoy the rest of the night. And I got a few more songs before I leave, but I want to thank everybody so much. Thank you to all my Thai fans. I love you guys. รักนะ I promise I'll be back this year. I'll be back with my tour, so I hope to see you guys then. And you guys, today is Randy's birthday, so if you guys know him, let's say happy birthday to Randy. One, two, three. Yay! Happy birthday, Randy. And all right, so we got a few more songs. You guys can stand up. Let's just have some fun. And don't be scared. Let's just get up. Yeah, just stand up. Stand up, stand up. Come on. All right, let's go. Thailand, make some noise!
All these people, so surreal. Have you seen Them. Am I dreaming? I've been searching for my person through the curtains, but then you walked through the door, had my ego soaring. I couldn't ignore how you making me feel. Now I'm leaving with you. Tell me, am I dreaming? You give me a reason to roll out of bed. There's only one out of a million. Only one. Oh, am I the one? Oh, I've been in the zone ever since you showed up. Only one. You know you're the one out of a million.
Yeah.
Yeah, and I know
You keep my head up, I feel much better. With you, wanna spend forever. With you when I'm in Nevada. I miss you when I'm out in LA. Gotta get by through the valley. I went MIA in Miami, trying to get some bread for my mommy. I've been losing count, too many.
And I'ma give them what they came for every single night. Let's go. Lights go up, it's all sold out. The music's loud and the crowd is screaming now. It's my time now, so I'ma show out. Yeah, I love the sound of the crowd screaming out my name, my name. Oh, from the front to the back, say it loud. My name, my name. Oh, from the front to the back, say it loud. My name, my name.
Now we off to the next show. Manila, Thailand, up to Tokyo. Out in London and Paris, they always stopping and staring, 'cause I got fans in the area.
Everywhere I go, yeah.
But I stop for a pic.
Sound checks at 6, so it's gotta be quick. Yeah, it's how it's gotta go when you're moving like this. But I'll see you in a bit, don't trip. 'Cause you know that everyone's waiting for me. The line is out the door.
And I'ma give 'em what they came for every single night. Come on.
My name, my name. Oh, from the front to the back, say it loud. My name, my name. Crown on my head, just for the moment. Crowns in my hand, how long can I hold them?
Let me see your hands, everybody throw 'em up, 'cause it's about to go down.
When the lights go up, it's all sold out. The music's loud and the crowd is screaming out. It's my time now, so I'ma show out. Yeah, I love the sound of the crowd screaming out. My name, my name. Oh,
from the front to the back, say it loud.
My name, my name. Oh,
from the front to the back, say it
You guys ready? 1, 2, 1, 2, 3, come on!
และนี่ก็คือความสนุกที่มาร์คต้วนมอบให้กับอากาเซ่ไทยในวันปีใหม่ปีนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า 30 เพลงสุดท้ายเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะ มาร์คต้วนกับแดนเซอร์นี่คือเหนื่อยมากจริงๆ คือสังเกตว่าเหงื่อเนี่ยเต็มหน้าเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าเขาก็ยังมีสปิริตที่จะแสดงกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันสั้นมากๆเลย เขาก็ต้องรีบแสดงนะ เพลง My Name นะคะ ไมค์หอนคีย์บอร์ดมีปัญหานะคะ ก็แสดงกันต่อไปจนจบนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ รวมๆนะคะ มาร์คต้วนมาเมืองไทยครั้งนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า ทำให้คนไทย ทำให้อากาเซ่ไทยเนี่ยมีความสุขมากๆ เพราะว่าเราได้เห็นเขาทำกิจกรรมไปนั่นไปนี่ แล้วก็ คือเราก็รู้ว่าเขาอะทำงานทุกวันเนี่ยคือแอดเนี่ยดูไว้เลยว่าวันไหนเขาทำอะไรคือแอดจด list ไว้เลยเนี่ย คือเห็นเลยว่าเขาก็ทำงานทุกวันนะเขาแทบไม่ได้พักเลยเหมือนกันอาจจะมี พักช่วงเช้าแต่บ่ายก็ทำงานเย็นก็ทำงานคือต้องบอกเลยว่าเขาทำงานทุกวันจริงๆมีพักที่เห็นจริงๆเนี่ยคือวันคริสต์มาสนะคะคือวันที่เขาไปหัวหินกับเพื่อนๆเขานะอันนั้นคือวันที่เขาเป็น day off ของเขาเลยคือเป็นวันหยุดของเขาเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเขามาเนี่ย คือชิลน้อยมากเขามาอย่างที่แลนดี้หรือใครบอกในไลฟ์นะคะเขามีการไลฟ์ในตวนซี่คลับนะคะแล้วก็บอกว่าเขามาเนี่ยจริงๆเขาก็มา make more money ด้วยเขาพูดอย่างนี้นะว่าคือตอนแรกโอเคอาจจะเป็นงานของไอคอนสยามที่เดียวแต่ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยเขาก็มาหาเงินเพิ่ม รับงานนั้นงานนี้งานก็คือรับหลายงานแล้วก็พยายามแบบทำให้ได้มากที่สุดในระหว่างที่เขาอยู่เมืองไทย และนี่นะคะก็อาจจะเป็น สาเหตุหนึ่งที่มาร์คต้วนเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเขาจะมาเมืองไทยมากขึ้นก็ได้หรือบ่อยขึ้นก็ได้เพราะว่าเขาก็จะมี connection มากขึ้นในการทำงานในเมืองไทย ดีไหมคะอันนี้ก็คือว่าถือว่าก็เป็นข้อดีนะก็พรุ่งนี้แล้วนะคะที่มาร์คต้วนเนี่ยจะกลับอเมริกาแล้วนะคะจะกลับ LA แล้วนะคะ flight ก็ประมาณตอนเที่ยงนะคะ flight ช่วงเที่ยงก็ใครว่างก็ไปส่งมาร์คต้วนกันได้นะคะแต่ว่าแอดก็ทำงานไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราได้เจอกันแล้วนี่ที่ไอคอนสยามนะคะก็ถ้าใครไปก็ ฝากถ่ายรูป เอามาให้ดูด้วยเก็บบรรยากาศมาให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะของไอคอนสยามที่แอดมารีวิวก็เท่านี้ก่อนเลยนะคะก็อย่างน้อยเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาไปที่ไอคอนสยามเนี่ยที่เราไปเจอเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างอาจจะมีเรื่องดีมีเรื่องไม่ดีหรือวันที่มาร์คต้วนเนี่ยขึ้นไปเขาดาวนะคะก็อย่างที่บอกว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไมค์เรื่องคีย์บอร์ดเรื่องอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะค่ะก็ไม่เป็นไรโดยรวมเนี่ยยังถือว่าการที่มาร์คต้วนมาครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนมีความสุขมากจริงๆหลายๆคนก็คงมีความสุขเหมือนอย่างแอดเหมือนกันใช่ไหมคะ